ค่ะมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ
ใช่ครับอืม
ปรากฏว่าเรายังไม่ได้ไปถึง Angry Bride เลยนะคะ
ไม่ได้ไปถึงไหน <chuckles> บาย <chuckles>
แต่ว่านี่มีข่าวนะคะตะกี้เราติดค้างกันว่า
อืม
เอ่อถ้ามองว่าการที่ผู้หญิงจะต้องจ่ายสินสอดก็เป็นการกดขี่ผู้หญิง
ครับอืม
แต่ถ้ามองจากอีกมุมหนึ่งนะคะการจ่ายสินสอดของผู้หญิงเนี่ยเป็นการการันตีว่าสามีจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสินสอดที่เขาได้รับมา
อืม มุมหนึ่ง จะ มีที่จะได้สามีที่ดีอืม ครับ อืม
ทีนี้ภาระต่อไปจนตลอดชีวิตของสามีคนนั้นก็คือจะต้อง
ครับ อืม เลี้ยงดู
เลี้ยงดูหาเงินนะคะมา support ครอบครัวซึ่งปัญหาก็คือว่า
อืม ครับ อืม อืม
มันไม่มีอะไรรับประกัน
ใช่
ว่าผู้ชายจะรับผิดชอบต่อสินสอดที่ได้รับมา จนกระทั่งรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิต
อืม ครับอืม
เช่นเดียวกันนะคะกับพิธีสตรีเนี่ย
อืม
คือแทนที่จะเอ่อคนก็อาจจะเถียงว่าตายซะยังจะดีกว่าอยู่แบบเป็นหญิงม่ายที่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์แต่คำถามของแขกก็คือว่าแล้วทำไมเราไม่ไปต่อสู้
อืม อืม ครับ อืม
ให้สถานะของหญิงม่ายดีขึ้นและสามารถอยู่ในสังคมได้
ของหญิงม่าย
สามารถทำงานได้
ครับ
สามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม
สามารถมีความเป็นเป็นมนุษย์อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอิงอยู่กับสถานะของสามีหรือว่าการมีชีวิตอยู่
อืม ซึ่ง อืม ใช่
การจะอยู่หรือการจะตายของสามี
อืม การเป็นผู้หญิงหนึ่งคนก็คือเท่ากับว่าเป็นพลเมืองหรือเป็นเอ่อมนุษย์หนึ่งคนในการที่จะดำเนินชีวิตในสังคมได้เท่าเทียมกับคนอื่น
ค่ะ ค่ะแต่การที่มีคนมาโต้แย้งว่า
ๆอืม
ถ้านะคะถ้าเรามองว่าวัฒนธรรมพวกนี้มันคือความป่าเถื่อนมันคือเอ่อความความไร้มนุษยธรรม
ครับ อืม อืม อืม
มันก็ในในยุคล่าอาณานิคมเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะวัฒนธรรมเหล่านี้ซึ่ง
ครับ อืม อืม
ไม่ตรงกับหลักการ การให้คุณค่าของมนุษย์ในสายตาของคนผิวขาวในสายตาของคนตะวันตกก็เลยเป็นเหตุนะเป็นเหตุให้
อืม คนตะวันตก ครับ ต้องเจ้าละเอ่อเจ้าล่าเจ้าอาณานิคมล่าอาณานิคมขึ้นมา
มา เป็นเหตุให้คนผิวขาวรู้สึกว่าจะต้องมาให้การศึกษา
ครับ อืม
นะคะมายกระดับมาเปลี่ยนศาสนา
อืม ครับอืม
ของคนพื้นเมืองนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็คงมองกันได้หลายมุมทีนี้มีข่าวนี้เรามาพูดกลับมาเรื่อง
ครับ อืม
Angry Bride นะคะจริงแล้วมันมีข่าวนี้นะข่าวเก่ามากคิดว่าทุกคนคงจะพอจำกันได้คือปี
Angry Bride ครับ อืม
สองพันสาม อาจจะจำไม่ได้แล้วนะคะเกือบสิบปี
<laughs> ครับ
ข่าวที่ใหญ่มากก็คือว่าหัวข้อข่าวคือ India's Dowry Deaths
อือฮึ
นะคะคือการตายไปของระบบการให้สินสอดของอินเดีย
ใช่ อืม
เธอเป็นวีรสตรีเลยนะคะเธอชื่อนิชาชามานะคะนิชาชามาทำอะไรนะคะก็คือว่าเอ่อเธอจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็พ่อเธอเป็นคนหาเจ้าบ่าวให้แล้วหาเจ้าบ่าวจากไหนก็คือดูโฆษณาในหนังสือพิมพ์
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้เดี๋ยวก็จะมาคุยกันต่อจะคุยกันต่อว่าระบบการแต่งงานแบบที่อินเดียเนี่ยยังเป็นระบบที่เรียกว่า
เหมือนลุงหนวดมากเลยครับ ครับอืม อืม
arranged marriage คือการแต่งงานแบบ
ใช่ในการที่จัดหาคู่ให้
ภาษาไทยเรียกคลุมถุงชน
อืม ใช่ครับอืม
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเราใช้มาตรฐานของเราไปตัดสินระบบของเขาว่าคือการคลุมถุงชนแต่สำหรับเขาเนี่ยอันนี้คือวิธีปกติที่สำหรับการหาคู่
อืม ครับ ใช่ ก็คือเหมือนเอ่อพิธีโอมิไอหรือการดูตัวของญี่ปุ่นประมาณนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์น่าจะได้มาคุยกันต่อนะคะในเรื่องว่าการแต่งงานแบบแบบหาเองหรือการแต่งงานแบบการผ่านระบบการจัดการซึ่งใช้คำว่าระบบการจัดการน่าจะเข้าใจได้ชัดเจนกว่าคำว่าคลุมถุงชนนะคะก็คือพ่อไปเจอโฆษณาเนี่ยเจ้าบ่าวโอ้โหคนนี้ใช่เลย
อืม ครับ อืม ในเรื่องรายละเอียดเหล่านี้ อืม อืม ครับ อืม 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 <chuckles> เด็ดเหมาะกับลูกฉันมาก <chuckles>
อ่ะลูกคนนี้แหละเออเหมาะเหมาะกับลูกฉันก็จัดงานจัดการดูตัวแต่งงานกันนะคะก็อายุเออนิชาอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
ครับ
เออแล้วก็ มีการจ่ายค่าสินสอดแล้วตอนที่ตกลงกันครั้งแรกเจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าอุ้ยไม่ได้สนใจเรื่องเงินทองรู้สึกว่าเจ้าสาวคนนี้มีคุณสมบัติดีพอที่จะมาเป็นเจ้าสาวมาเป็นลูกสะใภ้
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
นะคะแล้วครอบครัวของนิชาเนี่ยก็จัดการซื้อรถนะคะซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของแต่งบ้านเขาบอกซื้อ
อืม
brand new car เลยนะคะซื้อรถใหม่ให้
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วกฎหมายการให้การที่ผู้หญิงจะต้องจ่ายสินสอดให้ผู้ชายเนี่ย
ครับ อืม
ในอินเดียนะคะกฎหมายนี้นะคะชื่อว่า Anti-Dowry Act เนี่ยพระราชบัญญัติการต่อต้านการจ่ายสินสอดเนี่ยนะคะ
อืม ครับอืม อืม อืม
มีขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วคุณอาจทีนี้
ครับแล้วก็รวมถึงในข้อมูลของผมนะครับว่าในปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ก็มีการปรับแก้ไข
ให้ทันสมัยขึ้นนะคะทีนี้พอแต่งงานไปแล้วนะคะปรากฏว่าแม่ค่ะแม่เจ้าบ่าวมาทวงนะคะบอกว่า
ให้ทันสมัยขึ้นด้วยสำหรับกฎหมายข้อนั้น อืม อืม
เอ้าไหนล่ะเงินสินสอดทำไมเธอมาแต่ตัวยะมีแต่เฟอร์นิเจอร์ไม่กี่ชิ้นติดตัวมาด้วย
อืม ครับอืม อืม
นิชาเธอก็บอกว่าเธอเธอไม่มีสินสอดนี่ไงก็ตกลงกันแล้วว่าไม่ได้สนใจเรื่องเงินทองเธอโดนตบเลยค่ะ
ครับ อืม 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 อืมใช่
โดนแม่เจ้าบ่าวตบโดนแม่เจ้าบ่าวตบแล้วเป็นไงคะ
อืม
สิ่งที่เธอทำนะคะซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงอินเดียทั้งหมดเลยเธอทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเธอจะทำคือเธอไปแจ้งความ
ครับอืม อืม
จับทั้งเจ้าบ่าว
อืมแล้วก็จับทั้งครอบครัวอืม
จับทั้งแม่เจ้าบ่าวด้วยนะคะและตอนนี้ทั้งแม่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าบ่าวติดคุกอยู่
ครับ
แล้ว นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะคะว่าเอ้า
ครับ อืม
แบบว่าทำแบบนี้ทำไมถึงกล้าทำนะคะนิชาก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกนะคะเขาบอกว่า
อืม
พ่อของดิฉันก็หัวใจวายไปเลยค่ะต้องลงไปนอนอยู่บนพื้นหญ้าเลย
อืม เดี๋ยวขอขอขอด้วยว่าพ่อหัวใจวายเพราะอะไรเพราะว่าลูกสาวถูกทำร้ายหรือว่าพ่อลูกสาวแจ้งความ
ค่ะ เจ้า ลูกสาวไปแจ้งความจับ
ลูกสาวแจ้งความด้วยนะครับไม่ใช่เพราะว่า
คือไม่คะ
ลูกสาวถูกทำร้าย
ไม่ใช่นะคะตกใจมากนะคะเพราะฉะนั้นเออก็เลยมีเพราะฉะนั้นพอเธอทำแล้วมันก็เป็นข่าวเธอกลายเป็นวีรสตรีแล้วก็กลายแบบบอกโทรศัพท์เธอนี่มีคนโทรเข้าหาตลอดผู้หญิงอินเดียทุกคนโทรศัพท์ไปหาเธอเพื่อที่ปรึกษาแล้วก็บอกว่า
อืม ครับ อืม ครับอืม อืม
เธอเอา เธอเอาความกล้าหาญแบบนี้มาจากไหนทำไมถึงกล้าทำ
อืม นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าผู้หญิงอินเดียก็ไม่ได้พอใจที่จะอยู่ในระบบไอ้
ค่ะ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะแหกคอก
ดาวรี่กล้าที่จะ อืมขึ้นมา
ไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรคือถ้าใช้ภาษาไทยก็คงบอกว่ามันจะต้องดูเพี้ยนดูดูประหลาดมาก
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือว่ามีผู้ชายมาสู่ขอเธอเต็มไปหมดเลยเพราะรู้สึก
โอ้ ในทางกลับกัน
ในทางกลับกันนะคะผู้หญิงคนนี้ช่างกล้าหาญแล้วก็มีผู้ชายบอกว่าอยากจะแต่งงานกับเธอโดยที่เธอไม่จำเป็นต้องจ่ายสินสอดเลยนะคะนี่สถิติคุณอาจสถิติน่าสนใจมากสถิติเนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าเอ่อ
<chuckles> อืม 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 ครับ อืม
การฆ่านะคะผู้หญิงโดนฆ่าเนี่ย
อืม ใช่
โดนสามีฆ่าในปี
อืม
สองพันหนึ่ง นะคะ
ครับ
ประมาณ เจ็ดพัน คน
อืมเอ่อสถิติที่ของผมมีเนี่ยนะฮะว่าจะมีคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้ดาวรี่เนี่ยฮะสี่หมื่นห้าพัน
ค่ะ ค่ะ
คดีต่อปี
สี่หมื่นห้าพันคดี
ห้าพันคดีต่อปีนะฮะแล้วก็เอ่อมีการถูกว่าเอ่อ หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนเนี่ยก็คือจะถูกฆ่าอย่างที่นั่นอ่ะเอ่อแต่ว่าคดีอื่นๆที่ทำร้ายเนี่ยมันก็คือจะรวมถึงเป็น สี่หมื่นห้าพัน คดี
นะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีเกมแบบ Angry Bride ออกมานะคะค่ะ
อืม แล้วก็รวมถึงส่วนใหญ่นะฮะจะถูกว่าเอ่อถูกฆ่าตายเนี่ยจะถูกเอ่อถูกจัดในคดีว่าอุบัติเหตุในครัวคือถูกไฟคลอกตายก็คือว่า
ค่ะ โดนเผา
โดนเผานะฮะ
Bride Burning มีเรื่องนี้เลยนะคะคือ
ใช่ครับ ถูกวางยาถูกผลักตกจากระเบียงนะฮะแล้วก็ถูกผลักให้รถหรือเอ่อยานพาหนะขับชน
ค่ะ คือทำให้เป็นเรื่องทำครัวแล้วแก๊สระเบิดไฟไหม้ตายไปถูกทำให้เป็นเรื่องโดนรถชนตายอุบัติเหตุ
อืมครับ อุบัติเหตุใช่ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นชะตากรรมของ
ครับ
ของผู้หญิงอินเดียแต่ว่าในอีกบทความหนึ่งที่คุณอาจเพิ่งยกมาเอ่อเมื่อสักครู่นะคะที่บอกว่ามีนัก
อืม ครับ อืม คุณรัตต้าพูด
นักนักกิจกรรม
อืม
คนอินเดียนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชนนะคะก็มองว่าการให้สินสอดด้านหนึ่งก็เป็นหลักประกันนะคะความมั่นคงในชีวิตของหญิงสาวขณะเดียวกันนะคะการถูกกดขี่ทำร้ายร่างกายถูกเผาถูกฆ่านะคะก็มองว่าเป็นการกดขี่ที่ที่ที่เห็นได้ชัดและเดี๋ยวความเห็นเธอน่าสนใจว่าเธอมาเปรียบเทียบกับกรณีของผู้หญิงไทย
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม ครับ อืม ได้ครับ
อย่างไรนะคะ
วัน
มาคุยกันต่อวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต่อวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ สวัสดีครับ